สวัสดีครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือนครทองคำนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเอลโดราโดนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับเมืองนครทองคำและยังมีภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ ที่ได้หยิบยกเรื่องนี้ไปเล่านะครับผม แต่ก็ยังไม่มีใครได้สัมผัสของจริงนะครับ ว่าเมืองแห่งนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าทุกอย่างในเมืองแห่งนี้นะครับล้วนเป็นทองคำนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือเมืองแห่งนี้นั้นมีจริงหรือไม่ ถึงแม้เรื่องนี้จะผ่านมานานกว่าร้อยปีนะครับ เรื่องราวของเอลโดราโดนะครับ ก็ยังเป็นที่สนใจของนักล่าสมบัตินะครับ จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ ก็ได้มีการขุดพบเครื่องทองนะครับ ริมฝั่งทะเลสาบเซียซ่านะครับผม ในประเทศโคลัมเบียนะครับ ซึ่งหลักฐานนะครับก็คาดการณ์นะครับว่าอาจจะมาจากนครทองคำ การค้นพบนี้นะครับก็อาจจะเป็นการยืนยันได้ว่านครทองคำแห่งนี้นั้นเป็นเรื่องจริง